มีปัญหาท้องผูกเหมือนป้าทินบ้าง ลองมาใช้มะขามเปียกกันค่ะ
วันนี้ป้าทินมาเก็บมะขามนะคะ มะขามเปรี้ยว อันนี้ช่วยในเรื่องของระบายท้อง รสเปรี้ยว วิตามินซี พูดแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวใครที่ท้องผูกนะคะ ป้าทินจะทำการทำน้ำมะขามเพื่อระบายท้อง ต้องดื่มกันตอนเช้านะคะ
และก่อนนอนค่ะ
นะคะ ตามไปค่ะ
นำมะขามเปียกมาแช่น้ำร้อนเพื่อให้น้ำร้อนละลายเนื้อมะขามออกมาค่ะ ใช้เวลาแช่สักพักหนึ่งค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติ แต่ท่านที่เป็นโรคไตก็ต้องระวังในเรื่องของความเค็มนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้ ไม่ต้องแกะเม็ดออกก็ได้
อร่อยมากๆ เค็มเปรี้ยว กลมกล่อม
แก้ท้องผูกดีนักแลค่ะ